เรื่องถัดมาที่เราจะคุยกัน เมื่อกี้บอกไปแล้วตอนเริ่มต้นว่า ออมเนี่ยไม่ได้แค่เหลือใช้ออมเนี่ยพอเราเหลือเงินมารวมๆกันปุ๊บเราก็ต้องมีการจัดแบ่งด้วยมีการจัดแบ่งด้วย เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเงินแต่ละก้อนจะเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเป้าหมายจะไว้ทำอะไรเนี่ยเราจะรู้ว่ามันต้องมีขนาดเท่าไหร่ ต้องรู้ว่าเอาไว้ในเครื่องมือไหน และ นะฮะจะแยกแต่ละส่วนกันยังไงจะใช้งานมันได้เมื่อไหร่นะครับผมให้ดูอันนี้ฮะ โดยปกติ เวลามองเรื่องการออมนะ ผมจะแบ่งแบบนี้ครับ คนเราทุกคนควรจะมี2พอร์ตนี้ คำว่าพอร์ตคุ้นหูไหมฮะ พอร์ตมันคือการจัดเงินเป็นกองเป็นก้อนเป็นกลุ่ม นะเขาเรียกว่าพอร์ตนะ จัดเงินจัดสินทรัพย์มารวมกันนะครับเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งเราเรียกว่าพอร์ต นะครับวันนี้เราได้ยินคำว่ามีพอร์ตมีพอร์ตบ่อยๆนะฮะ พอร์ตที่หนึ่งที่ทุกคนต้องมี นะครับเขาเรียกว่าพอร์ตเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน นะครับอันเนี้ยทุกคนควรจะมีเมื่อกี้เราเรียนอัตราส่วนตัวหนึ่งก็คืออัตราส่วนเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเห็นไหมฮะ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่อาจจะไม่ต้องใหญ่มาก เป็นพอร์ตที่เป็นเหมือนกันชน เกิดมีความจำเป็นต้องใช้เงินกระทันหัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าฝั่งเอกชนเขาจะเห็นภาพชัดตกงานขึ้นมา มันควรจะมีเงินกันชนเอาไปใช้สัก6 เดือน นะเรียกว่า6 เดือนต่อจากนี้ไม่มีงานแต่มีเวลามีเงินใช้ถูกไหมฮะช่วงเวลา6 เดือนก็หางานใหม่นะครับประคองตัวเองให้รอดได้ แต่สำหรับพวกเราอาจจะหมายถึงมีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนสักก้อนหนึ่งเอาไปทำกิจการงานใดของเราอันนี้ผมไม่รู้ นะครับก็เป็นเงินกันชนเป็นก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง พอร์ตที่2ฮะที่เราควรจะมีก็คือ มีพอร์ตที่มีกลุ่มสินทรัพย์ที่เราสะสมเอาไว้หลายๆช่องทางเป้าหมายของพอร์ตทั้งหมดนี้ในพอร์ตที่2เนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อการเกษียณ นะครับเอาว่าเกษียณแล้วอยู่สบาย นะครับอยู่แล้วมีความสุขนะครับพอร์ตที่2นี้ เน้นสะสมไปเรื่อยๆไม่รีบร้อน นะครับ ส่วนพอร์ตที่3นี้อันนี้แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็อาจจะมีความตั้งใจอะไรในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน บางคนทำงานไปสักแป๊บหนึ่งวางแผนเรียนต่อเราก็อาจจะมีการกำหนดพอร์ตขึ้นมาตั้งพอร์ตขึ้นมาพอร์ตหนึ่งจะเป็นพอร์ตที่เก็บสะสมเงินอีกปี2ปี3ปีเพื่อจะไปเรียนต่อ บางคนอาจจะเก็บเงินสะสมไว้แต่งงานใช่ไหมฮะก็ตั้งขึ้นมาพอร์ตเงินออมสำหรับแต่งงาน นะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ ไอเดียก็แปลกใหม่กันเยอะๆนะฮะเด็กสมัยใหม่ก็เขาก็แบบ แต่งงานก็บางทีถ้าเกิดว่ากู้ยืมตั้งแต่วันที่แต่งงานไม่มีเงินเลยอันนี้น่ากลัวเนาะบางคนบอกอย่าไปกลัวค่าโค้ชเพราะว่าเราไปลุ้นซองเอานะครับเฮ้ย อยากให้โดนสักทีซองเนี่ย ไม่ได้นะคาดหวังไม่ได้เลยนะฮะ นี่เล่าส่วนตัวแล้วผมจัดงานแต่ง2ที่ จัดที่กรุงเทพที่หนึ่ง ก็เป็นเพื่อนๆใช่ไหมฮะแล้วก็จัดที่ต่างจังหวัดที่หนึ่งนะครับ โอ้ต่างจังหวัดนี้เราเจอซองเรามึนเหมือนกันนะครับ นะฮะ พามาทั้งบ้านเลยครับ ขอของกลับไปด้วย ส่งซองให้นะครับเอ๊ะทำไมจับแล้วบางมากส่งซองปุ๊บเขียวอือเลยฮะ แบงค์20ฮะ นะครับก็คือเราก็ว่าเขาไม่ได้หรอกถูกไหมเราก็จัดงานเราก็อยากไม่คิดมากนะครับโอ้แต่พอเห็นซองก็คิดเยอะเหมือนกันนะครับเราก็นึกว่าอย่างต่ำก็500อะไรเงี้ยนะครับโอ้มา20 บาท งั้นอย่าคาดหวังแบบนั้นงั้น วางแผนเก็บเงินหน่อยเก็บเงินแต่งงานเก็บเงินเรียนต่อเก็บเงินดาวน์รถนะเก็บเงินท่องเที่ยวนะฮะถ้าใครมีความจำเป็นพวกนี้เพิ่มเติมก็จะมีพอร์ตที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วแบ่งเงินทำไม ถ้าเราแบ่งชัดเจนว่าเงินอันนี้จะเอาไว้ทำอันเนี้ยเงินอันนี้จะเอาไว้ฉุกเฉินเงินอันนี้จะเอาไว้กินตอนเกษียณอันนี้เงินอันนี้จะเอาไว้เก็บไว้ท่องเที่ยว พอกำหนดชัดปุ๊บมันจะมีภาพนี้ตามมา ภาพนี้คืออะไรฮะมันจะบอกเลยว่าถ้าคุณตั้งใจจะเก็บเงินก้อนหนึ่งเอาไว้สำรองฉุกเฉินแล้วก็ ไอ้ตะกร้าเนี้ยหรือเงินก้อนเนี้ยมันควรจะมีขนาดเป็น6 เท่าของค่าใช้จ่ายนะ ฮะ เราใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ลองคูณ6ดูใช้จ่ายเดือนละ 30,000 คูณ6ก็ไปไงฮะ 180,000แต่ไม่ต้องรีบเก็บมันก็ค่อยๆทยอยเก็บไป ควรเก็บไว้ที่ไหนมันก็จะบอกเครื่องมือที่เหมาะสมไปโดยปริยายฮะเงินฝากได้ฝากธนาคารก็ได้เงินฝากสหกรณ์ก็นับ นะฮะ กองทุนรวมตลาดเงินกองทุนรวมตราสารหนี้เดี๋ยวค่อยอธิบาย นะฮะ สลากออมทรัพย์รู้อยู่แล้วสลากออมสินสลากธกสสลากทสได้นับเป็นเงินสำรองได้เพื่อฉุกเฉินได้ทองคำนับได้อันนี้เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว ตะกร้านี้แคะกระปุกได้เมื่อไหร่ ห้ามแตะห้ามแคะถ้าตั้งไว้แล้วว่ามันเป็นเงินสำรองจนกว่าจะเป็นไงฮะ เกิดเหตุฉุกเฉินหรือรายได้เกิดสูญหายเสียหาย ค่อยแคะกระปุกนี้ เพราะฉะนั้นการกำหนดชัดว่าเงินก้อนนี้จะไว้ทำอะไรเราจะเห็นแล้วว่าขนาดที่เหมาะมันจะเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ ลองดูก้อนที่สอง ถ้าเราตั้งเงินกลุ่มหนึ่งตะกร้าหนึ่งไว้ว่าเนี่ยตะกร้าเนี่ยฉันจะเอาไว้กินตอนเกษียณ ตะกร้าเนี้ย ก็จะต้องมีขนาดประมาณไหนฮะเพียงพอใช้ได้ประมาณสัก20 ปีหลังเกษียณ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องเกษียณกันในช่วงบ่าย เรามีตัวช่วยอยู่แล้วก็คือตัวบำนาญ ใช่ไหมแล้วมันยังขาดเหลืออีกเท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องมีเงินก้อนหนึ่งที่จะเอามาเติมเอามาใช้ เครื่องไม้เครื่องมือก็จะชัดเจนว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่ได้เร่งอะไรมากค่อยเป็นค่อยไป สะสมไปเรื่อยๆของเราก็จะมีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง ที่ถูกหักไปอยู่แล้วจริงไหมฮะ เราหัก 3% รัฐบาลสมทบ3ถูกไหมฮะแต่ถ้าใครเลือกรับบำนาญจะมีอีก 2% ซ่อนอยู่ นะครับก็เป็น 5% แบบนี้เป็นต้น โอเคนะฮะ เรามีอะไรอีกฮะที่พอได้ในฐานะของพวกเราที่เป็นข้าราชการประกันสังคมเราใช้ไม่ได้สำรองเลี้ยงชีพเราใช้ไม่ได้การกองทุนการออมมาใช้ไม่ได้เราใช้กองทุนรวมที่มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้ครับ เราสามารถซื้อกองทุนที่เป็น RMF SSF ไทย ESG ได้ นะครับกองทุนกลุ่มนี้เป็นกองทุนกลุ่มเกษียณนะครับเดี๋ยวเล่าต่ออีกทีหนึ่งแต่รู้จักชื่อเขาไว้นิดนึงประมาณนี้ เราลงทุนอาจจะมีเงินที่ลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้นได้อีกนะครับ วันนี้อาจจะแนะแตะไปที่กองทุนรวมเป็นหลักนะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยโอ้โหเราต้องเรียนกันเป็น12ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยถึงจะวิเคราะห์หุ้นได้ นะฮะแต่กองทุนรวมเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ประกันชีวิตประกันบำนาญได้ถือว่าอยู่ในกองนี้ ถ้าเรามีประกันชีวิตมีประกันบำนาญก็อยู่ในกองนี้ได้ นะครับนับเป็นกองเกษียณ หุ้นสหกรณ์ออมทรัพย์เห็นไหมเราเป็นสมาชิกยาวๆไปใช่ไหมฮะพอเกษียณปุ๊บ ถ้ามีความจำเป็นเราอาจจะเอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้ก็ได้ นะฮะก็เป็นแนวทาง นะครับตะกร้านี้ สะสมยาวๆใส่ทีละเล็กละน้อยเห็นไหมฮะกบขยัง 3% เลยขั้นต่ำ แต่ห้ามแคะระหว่างทางเลย เจอกันอีกทีเกษียณ เพราะฉะนั้นอย่าโหมมาก นะครับโอ้อยากจะแบบมีเงินเก็บเยอะๆใส่แบบเดือนละ 5,000 ใจเย็นๆนะครับเราต้องเผื่อไว้กินข้าววันนี้ด้วยนะครับเราอย่าห่วงอนาคตจนลืมวันนี้นะฮะเราต้องค่อยๆไป เหตุผลที่กบขเขาให้หักแบบ3ก่อนนะฮะเจอเยอะมีกบขหัก3บวกอีก27ได้ใช่ไหมฮะให้สูงสุด30มีบางคนซัดเต็ม30หลังจากนั้นโค้ช ผมลดดีกว่าทำไมอ่ะไม่พอกิน ก็ใจเย็นๆถูกไหมฮะ3แล้วค่อยขึ้นไปอีก5ก็ได้3ขึ้นไปอีกสัก7ค่อยๆไปค่อยๆไปแหมหักโหมเลยนะครับดูรู้สึกเป็นคนแบบอะไรฮะ ดูรู้สึกเป็นคนจัดการเงินดีนะหักออม 30% แต่กลายเป็นว่ามันช็อตเกินไปไม่ดีนะฮะไม่ให้ดี นะครับ อีกตะกร้าหนึ่งเก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะสั้นนะคำว่าเป้าหมายระยะสั้นหมายความว่าอะไรฮะก็คือระยะไม่เกิน3ปี ถ้าเก็บออมอะไรก็ตามที่จะเอาไปใช้ใน3ปีข้างหน้าเนี่ย ไม่ควรใช้สินทรัพย์เสี่ยงเลยฮะเครื่องมือก็เลยจะคล้ายๆกับฝั่งที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินเห็นไหมฮะก่อนเงินฝากกองทุนรวมตลาดเงินกองทุนรวมตราสารหนี้สลากออมทรัพย์เห็นไหมฮะสะสมเงินครบตามเป้าหมายก็แค่กระปุกนี้ไปใช้เช่นตั้งใจจะเก็บเงินไปเที่ยวในอีกปีข้างหน้า เก็บปุ๊บครบ1ปีก็เอาไปเที่ยว เพราะฉะนั้นเงินแต่ละก้อนมันเลยไม่เหมือนกัน โอเคไหมครับ มีคนถามมีน้องๆรุ่นใหม่ชอบถามโค้ชพอดีเพื่อนอยู่ดีๆก็ชวนกันไปญี่ปุ่นกระทันหัน หนูแค่กระปุกนี้ไปเที่ยวได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันกระทันหันก็ปล่อยมันไปเที่ยวกันเองถูกไหมเราไม่ไปกับมันก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเก็บเองแล้วค่อยไปเที่ยวนะครับ ไอการกระโดดข้ามกันว่าเงินก้อนนี้ตั้งใจจะไว้ทำอย่างนี้แล้วไม่ได้ทำตามนั้นเนี่ยเขาเรียกละเมิดวินัยการเงินไง เราเคยได้ยินคำว่าวินัยการเงินใช่ไหมฮะคือหน้าตาอย่างนี้แหละ นี่คือวินัยการเงิน ทีนี้ ในบรรดาเครื่องมือผมคิดว่าเราคุ้นๆชื่อคุ้นๆหูอยู่ มี2ชื่อที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังตรงนี้เลย ชื่อแรกก็คือกองทุนรวมตลาดเงิน ชื่อที่2คือกองทุนรวมตราสารหนี้ อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังตรงนี้จะได้ทำความเข้าใจ พวกเราเคยได้ยินคำว่าตราสารหนี้ไหมฮะ คุ้นหูบ้างไหมฮะตราสารหนี้เคยได้ยิน ตราสารหนี้ พูดแบบเป็นภาษาง่ายๆชาวบ้านที่สุดคือ ตราสารหนี้ก็เหมือนสัญญากู้ยืมเงินแหละครับ เหมือนสัญญากู้ยืมเงินใช้คำนี้แต่เป็นสัญญากู้ยืมเงินที่มันไม่ได้กู้ยืมเงินกันแบบ1ต่อ1เรากู้ธนาคารเพื่อนกู้กัน แต่มันเป็นการกู้ต่อสาธารณะ นะฮะกู้ยืมต่อสาธารณะเพราะว่าจำนวนเงินที่จะกู้เนี่ยมันใหญ่มาก นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะกู้ต่อสาธารณะ ตราสารหนี้2ตัวที่เราควรจะรู้จักชื่อมันไว้หน่อยเพราะน่าจะใช้เป็นเครื่องมือในการลงทุนของเราได้ นะครับตัวแรกคุ้นชื่อนี้ไหม พันธบัตร รู้จักพันธบัตรเคยได้ยินคำว่าพันธบัตร พันธบัตรเป็นตราสารหนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพันธบัตรก็เป็นสัญญากู้ยืมเงินดีๆนี่แหละคำถามคือใครกู้ ถ้าเป็นพันธบัตรมักจะเป็นหน่วยงานรัฐ เช่นรัฐบาล กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยหรืออาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจโอเคไหมฮะ เวลาเราได้ยินรัฐบาลประกาศว่าจะมีการกู้ยืมเงิน อย่างเช่นช่วงโควิดเห็นไหมฮะยืมเงินกัน1 ล้านล้านอย่างเงี้ย ใครเนาะจะให้ยืมเงินเยอะขนาดนั้นใช่ไหมฮะงบประมาณเราปีหนึ่ง 3.3 ล้านล้านอย่างเงี้ยนี่กู้กัน1 ล้านล้านใครจะให้ยืมถูกไหม หลักการก็คือใช้วิธีการออกพันธบัตร โอเคไหมฮะใครมาซื้อพันธบัตรคนนั้นก็จะเป็นเจ้าหนี้รัฐ พอนึกภาพออกนะฮะโดยรัฐเวลาออกพันธบัตรก็จะให้สัญญาผ่านตัวพันธบัตรไปว่าพันธบัตรนี้อายุ3ปีใครเอาเงินมาซื้อพันธบัตรก็เหมือนกับรัฐขอยืมเงิน3ปีนะ ทุกปีก็จะมีการกำหนดดอกเบี้ยไว้ให้ชัดเลยว่าจะจ่ายดอกเบี้ยปีละเท่าไหร่ ซึ่งดอกเบี้ยของพันธบัตรก็จะถูกตั้งอยู่ในงบประมาณแผ่นดินอยู่แล้วที่ต้องเอาเงินไปคืนคนที่เขาซื้อพันธบัตรไป ล่าสุดพันธบัตรรัฐบาลที่ออกนะฮะอายุ3ปีดอกเบี้ย 3% ต่อปี ขายไม่ถึงชั่วโมงหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลยฮะ เพราะว่าอะไรในเชิงเครื่องมือทางด้านการเงินสินทรัพย์การเงินเขาถือว่าพันธบัตรรัฐบาลเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำมาก คือทางการเงินเนี่ยเขาห้ามพูดว่าไม่มีความเสี่ยงเลย นะครับแต่เราก็อนุมานกันประมาณนั้นเหตุผลเพราะว่าถ้ารัฐบาลออกพันธบัตร แล้วรัฐบาลเกิดเบี้ยว ไม่จ่ายดอกเบี้ยตามสัญญา หรือเบี้ยวครบ3ปีไม่คืนเงินเรื่องใหญ่มาก เขาถือว่าเป็นเรื่องระดับโลกเลยฮะนะครับ อย่างเช่นที่อาร์เจนตินาเจอกันอยู่ ใช่ไหมฮะมันเสียหายมันเป็นเรื่องใหญ่มันเสียหายเพราะฉะนั้นรัฐบาลยังไงก็จะเป็นไงครับ ก็จะหาเงินมาคืนให้ได้ นะครับจะหาเงินมาคืนให้ได้เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าพันธบัตรรัฐบาลเป็นสินทรัพย์ที่เป็นกลุ่มตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำมาก นะครับแต่ว่าพันธบัตรที่ขายเนี่ยเขามักจะไม่ใช้คำว่าพันธบัตรรัฐบาลครับ เขาจะตั้งชื่อว่าพันธบัตรอะไรฮะ ออมทรัพย์ ถ้าเรายิงเขาว่าพันธบัตรออมทรัพย์ก็ให้รู้ว่านี่แหละรัฐบาลออก จะมีชื่อแปลกหน่อยก็ตอนช่วงโควิดครับ ตอนที่ระดมทุน1ล้านล้านมาแก้ปัญหาโควิด ตอนนั้นเปลี่ยนชื่อจากพันธบัตรรัฐบาลเป็นพันธบัตรเราไม่ทิ้งกันครับ นะครับเหมือนต้องการความช่วยเหลือกันมากเลยนะครับต้องรักกันไว้ต้องกอดกันไว้ นะฮะ เพราะฉะนั้น พันธบัตรรัฐบาลถ้าเราซื้อลูกหนี้ก็คือรัฐบาลนะฮะความเสี่ยงต่ำมากโอกาสที่เราได้รับ ดอกเบี้ยแล้วก็อะไรฮะได้เงินต้นคืนแทบจะ 100% ใช้คำนี้แล้วกันนะครับโอเคไหมฮะ โค้ช แล้ว1ล้านล้านที่ยืมไปอ่ะ แล้วถึงเวลาอีก3ปีเกิดไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ เราจะคืนยังไงอ่ะ พวกเราเคยเห็นคนบัตรเครดิตเต็มไหมฮะ บางคนเขาแก้ปัญหายังไงให้บัตรเครดิตเต็ม เขาออกบัตรใหม่ กดบัตรใหม่มาจ่ายบัตรเก่า ครบ3ปีหน้าเกิดรัฐบาลไม่มีตังค์ รัฐบาลก็จะออกพันธบัตรที่ชื่อเธออย่าทิ้งฉัน <laughs> ใช่ไหมก็ระดมทุน1ล้านล้านมาก่อนแล้วก็เอาไปคืนพี่ๆที่เขาเพิ่งซื้อไปเมื่อ3ปีที่แล้วถูกไหมแล้วอันนี้ล่ะ ว่ากันใหม่ อีก3ปีแต่มันมีจุดเปราะบางที่ต้องระมัดระวังคืออะไรรู้ไหมฮะ เมื่อ3ปีที่แล้วอะดอกเบี้ยตอนที่ออกอะ รัฐบาลออกดอกพันธบัตรตรงนี้ดอกเบี้ยแค่ 1.7% เพราะว่าเป็นช่วงดอกเบี้ยต่ำใช่ไหม แล้วถ้าเกิดออกใหม่ในช่วงเวลาแบบนี้ดอกเบี้ยมัน3ไง ก็เหมือนกู้3ไปปิด 1.7 ไง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไงฮะ มันก็มีภาระที่สูงขึ้นมานิดนึง ถูกไหมฮะแต่ถ้าพอเราปล่อย3ตอนนี้แล้วเดี๋ยวดอกเบี้ยข้างหน้าลงมาเหลือ 1.5 อย่างนี้ก็เหมือนรีไฟแนนซ์เลยฮะได้ประโยชน์ใช่ไหมฮะนี่คือการเงินส่วนบุคคลกับการเงินของประเทศก็เหมือนกันนะฮะหลักการคล้ายๆกัน ตัวนี้เราถือว่าปลอดภัยมากพันธบัตรรัฐบาลนะบางทีเราจะได้ยินชื่อพันธบัตรกระทรวงการคลังพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ถือว่าซื้อลงทุนได้นะครับความเสี่ยงไม่สูงมาก อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับตราสารหนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องรู้จักพันธบัตรรู้ไปแล้วนี่คือฝั่งภาครัฐ แล้วฝั่งภาคเอกชนล่ะเขาใช้ชื่ออะไรเขาใช้ชื่อนี้ฮะเคยได้ยินไหม หุ้นกู้ เคยได้ยินคำว่าหุ้นกู้ไหมฮะจะชอบประกาศขายตามธนาคารต่างๆ หุ้นกู้เนี่ย เวลาเราได้ยินคำว่าหุ้นกู้อ่ะอย่าถามโค้ชหนุ่มว่าหุ้นกู้ซื้อได้ไหมครับอย่าถามต้องบอกด้วยว่าใครกู้ หุ้นกู้ปตท.แสดงว่าปตท.เขาอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ไปทำระดมทุนไปทำกิจการของเขา โอเคไหมฮะ ทำไมเขาไม่ขายหุ้นล่ะครับโค้ชเพราะเขาไม่อยากให้ใครมาเป็นหุ้นส่วนเพิ่ม เขาอยากยืมแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินก้อนนี้ไปพัฒนากิจการของเขาทำทยอยใช้หนี้จบปุ๊บก็จบกันไป หุ้นกู้ปตท.แสดงว่าปตท.ขอยืมเงินปตท.เป็นลูกหนี้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าข้างหลังชื่อคำว่าหุ้นกู้เป็นใครความน่าเชื่อถือมันจะบอกตรงนั้น หุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทยเฮ้ยพอไหว พอไหวสองเจ้านี้ถือว่าใหญ่มากแล้วในบ้านเราถูกไหม ถ้าพี่เขาโกงขึ้นมานี่ถือว่าโอ้โหโกลาหลนะใหญ่โตเหมือนกันนะถือว่าลองจากรัฐบาลมาแล้วนะฮะสองเจ้านี้ โดยหลักการแล้วหุ้นกู้ออกโดยบริษัทเอกชนเพราะฉะนั้น นะฮะเวลาเราดูว่าจะซื้อหุ้นกู้หรือเปล่าเราต้องดูเรตติ้ง เรตติ้งมันจะเป็นตัวบอกว่าเหมือนใช้คำนี้ ซื้อหุ้นกู้เหมือนให้เพื่อนยืมตังค์ ใช่ไหมฮะเหมือนเพื่อนยืมตังค์เพื่อนมาสัญญายืมตังค์หน่อยนะ 20,000 แล้วเดี๋ยวให้ดอกเบี้ย 5% นึกออกไหมฮะ เรตติ้งคืออะไรเรตติ้งเหมือนกับอะไรฮะชื่อเสียงของเพื่อนคนนี้ เพื่อนมันมาขอยืมตังค์ปุ๊บเราไม่รู้จักเราไปถามเพื่อนเฮ้ยไอ้นี่โอเคป่ะ อย่ายุ่งกับมันเชียวนึกออกไหม <laughs> อันนี้คือเรตติ้งเป็นไงห่วยแตกอย่าไปซื้อแต่ถ้าบอกว่าเท่าที่ผ่านมาเนาะคนรู้จักเขาก็เนาะเขาก็ชื่อเสียงดีถูกไหมทำมาหากินมีกิจการนู่นนี่นั่นดีฟังแล้วดี ถ้าเอาเป็นหลักการลงทุนเนี่ยเขาบอกว่า เรตติ้งระดับ B บวกหรือ B 3 ตัวเนี่ยลงทุนได้ แต่ใจผมเชียร์อย่างนี้ เอา A เลยเถอะ ไม่ A อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาประกาศว่าหุ้นกู้บริษัท ABC ประกาศขายหุ้นกู้ต้องบอกตัวเองว่าเขาเรตติ้งอะไร ถูกไหมฮะ ถ้าบอกว่าเรต A แสดงว่านี่ชื่อเสียงพอใช้ได้ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คเรตติ้งเขาว่าเขาอยู่ในเรทไหนและอีกตัวหนึ่งที่ดูประกอบกันไป นอกจากเรตติ้งไม่พอเราต้องดูด้วยอะไรฮะดูดอกเบี้ยด้วย ที่เขาให้ คนที่น่าเชื่อถือที่สุดคือรัฐบาล ยืมแล้วคืนแน่ๆเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วถ้ารัฐบาลไม่คืนนี่มันเรื่องใหญ่มาก มันระดับประเทศมันจะพังทั้งประเทศยังไงรัฐบาลต้องหาเงินมาคืน กระเถิบมาหน่อยก็คือหุ้นกู้ เป็นเอกชนชั้นนำเอกชนชั้นดีเขาจะให้ดอกเบี้ยแพงกว่ารัฐบาลนิดเดียว ต้องแพงกว่า แต่แพงกว่าไม่เยอะ รัฐบาลบอกว่าใครยืมใครให้ผมยืม3 ปีผ่านพันธบัตรผมให้ 3% ปตท.ปูนซีเมนต์ก็ต้องบอกว่าถ้าให้ผมยืมผ่านหุ้นกู้ผมให้ 3.75 ต้องขี่ขึ้นไป ถูกไหมฮะแต่ถ้าอีกที่หนึ่งมาบอกว่าแต่ถ้าให้เรายืมเราให้7เลยนะโอ้โหนี่อันตราย เหมือนเพื่อนร้อนเงินอ่ะ มันจะชอบให้ดอกเบี้ยสูงๆใช่ไหมยืม100,000ดิโอ้โห100,000เลยไม่ใช่น้อยๆนะเอาล่ะฉันให้ดอกเบี้ยแก 10% เลยก็โอเค อันนี้คือคำสัญญานะซึ่งมันไม่รู้จะได้หรือเปล่าพอนึกออกไหมฮะ อย่างเช่นบริษัทหุ้นกู้ของบริษัทนางงามอ่ะที่มีปัญหาในตลาดหรอครับอ่ะ รัฐบาลให้ตอนนั้นให้3พี่เขาให้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 7.9 เราก็ฟังปุ๊บเฉียบ เฉียบที่ไหนล่ะ <laughs> รู้ไหมรัฐบาลให้ขอยืม3ปีให้ปีละ 3% พี่เขาขอยืมปีเดียวให้ 7.9 ดูอย่างเงี้ยให้รู้ไว้เลยว่าอะไรฮะ ต่างจากพันธบัตรรัฐบาลมากร้อนจัด เสร็จแล้วเราซื้อไปเพราะว่าคนอยากจะได้ดอกเบี้ยแพงก็ซื้อ พอซื้อปุ๊บเขาไม่จ่าย อ้าวเฮ้ยสัญญาว่าจะให้ 7.9 ทำไมไม่จ่ายเขาก็บอกว่าอ่านในเอกสารอีกทีหนึ่งการลงทุนมี ความเสี่ยงและคุณกำลังได้รับสิ่งนั้นอยู่ความเสี่ยงครับ แค่นี้เองฮะเวลามันไม่จ่ายคือไม่จ่ายแค่นี้เองนะสั้นๆแค่นี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าไปหลงมากอย่าไปหลงเชื่อมากโอเคไหมฮะอันนี้คือ ตราสารหนี้เดี๋ยวผมให้ดูตราสารหนี้นิดนึงที่จะให้ดูตรงนี้นี่ไม่ได้ให้ไปซื้อนะอย่าเพิ่งไปซื้อนะให้ดูไว้ว่าเวลาเขาประกาศยังไงนะฮะแล้วเราเดี๋ยวลองฟังเพราะฉะนั้นการลงทุนพวกตราสารหนี้พันธบัตรเนี่ยง่าย หลักการคือเหมือนให้เพื่อนยืมตังค์ โอเคไหมฮะถ้าเป็นพันธบัตรรัฐบาลไม่ค่อยน่ากลัว ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคนก็จะบอกว่าแหมได้ดอกน้อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะตอนนี้ดอก3ก็จริงก็ไม่น้อยนะ ก็ใช้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนเกษียณไปแล้วอย่างเงี้ยเงินสหกรณ์เราฝากแล้วมันมี limit แล้วถูกไหมไปไหนดีอะถูกไหมเอามา ลงพันธบัตรรัฐบาล ที่1ชั่วโมงขายหมดของพันธบัตรรัฐบาลนะคนส่วนใหญ่ที่ซื้อคือผู้เกษียณครับ ผู้เกษียณครับ เห็นพี่ๆเขาบอกว่าเขาไม่ถนัดเรื่องออนไลน์กันแต่เขาจองเร็วนะครับแปลกมากนะครับ น่าจะดักอยู่ในนั่งอยู่ในธนาคารหรือเปล่าไม่รู้นะฮะดักเลยฮะเขาจองเร็วมากฮะจองเร็วมากนี่ฮะ เว็บไซต์ที่อาจจะเอาไว้ตรวจได้นะครับก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่าไทย BMA ก็คือเว็บไซต์ตราสารหนี้ของไทยเราเนี่ยนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาขายในแต่ละช่วงเห็นไหมฮะไทย BMA นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารผมให้ดูเพิ่มเติม thaibma.or.th นะฮะไทยแล้วก็ bma.or.th อันนี้เดี๋ยวอาจจะไปเปิดเพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้ลองดูครับตัวที่ประกาศขายอยู่ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะ ฮะ ขยายปุ๊บเห็นไหมฮะ ตัวนี้เราบอกไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะเราลองดูเรตติ้งเขาเป็นไงฮะ A อันนี้เรตติ้งเขา A เห็นไหมฮะ ดอกเบี้ยที่เขาให้เห็นไหมฮะ5ชุดที่1ครับอายุ3ปี6เดือนความหมายคือถ้าให้พี่เขายืมเงิน3ปี6เดือน พี่เขาให้ปีละเท่าไหร่ฮะ 3.39 เพราะฉะนั้นพวกเรท A เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าแพงกว่าของรัฐนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ คนลงทุนให้ใครบ้างครับโอ้ใจร้ายพอของดีปุ๊บให้ผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ นะครับเราก็เป็นไงครับ มองตาปิบๆเราอดนะครับ กองนี้ บริษัทนี้น่ารักมากครับไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ นะฮะ นี่คือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เรานะ ตัวนี้ธนาคารนี้เรารู้จักนะ เรตติ้งโอ้โห โอ้แข็งแกร่งแข็งแกร่งเกินแต่เดี๋ยวรอประกาศอีกทีหนึ่งว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะครับไม่ขายคนธรรมดาไหมไม่ขายบุคคลทั่วไปอย่างพวกเราด้วยฮะ อะไรวะนึกออกไหมฮะดูตัวอื่นฮะลองมีมันมี เราเอาที่เป็นนี่ฮะนี่ขายประชาชนทั่วไปครับเห็นไหมฮะ บริษัทนี้เรตติ้งก็เป็นไงฮะเรตติ้งองค์กร AA ลบนะฮะก็ยังใช้ได้อยู่ขอให้มีตัว A เหอะหุ้นกู้ก็ A นะฮะแล้วก็อะไรฮะ ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับนะฮะเดี๋ยวเขารอประกาศทีหนึ่งนะฮะนะครับนี่ก็บุคคลทั่วไปฮะ1-4 กรกฎาคมซื้อได้ตามแบงค์พวกนี้ ใครมีบัญชีกับแบงค์พวกนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อเราเป็นข้าราชการน่าอยู่กับกรุงไทยกันเยอะใช่ไหมฮะก็กรุงไทยก็ซื้อได้ เห็นไหมครับ กลับมาที่สไลด์ รู้จักตราสารหนี้ไปแล้ว กลุ่มใหญ่ๆคือพันธบัตรกับหุ้นกู้แล้วกองทุนตราสารหนี้คืออะไร กองทุนตราสารหนี้คือกองทุนที่รวมเงินพวกเรา ไปซื้อ พันธบัตรแล้วก็หุ้นกู้ให้กับเราลงทุนแทนเรา เอาแล้วทำไมเราลงเราก็ซื้อเองได้นี่ทำไมเราต้องให้เขาซื้อด้วย คือพันธบัตรและหุ้นกู้เวลามันประกาศขายเนี่ยนะครับบางที่อย่างเช่นรัฐบาลล่าสุด ประกาศพันธบัตรรัฐบาลขายหลักหน่วยโทษทีครับขายเป็นหลัก100 บาทเป็นขั้นต่ำคนทั่วไปก็100 บาทก็ลงทุนได้เป็นไงฮะโอ้โหคนก็เข้ามาเพียบเลย แต่หุ้นกู้บางบริษัทประกาศซื้อขายขั้นต่ำ 100,000 บาท เป็นไงฮะแบงค์พันเราสั่นละลิกเลยถูกไหมฮะอยากจะร่วมสนุกกับเขาแต่ว่ามันไม่พอ ถูกไหมฮะเราก็ใช้วิธีการเอา 1,000 เนี้ยไปซื้อเป็นกองทุนรวมแทน ถูกไหมฮะแต่ผลตอบแทนเราจะได้ตกลงมาหน่อยเช่น ถ้ากองทุนรวมเขาไปซื้อพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่ได้ดอกเบี้ย 4% ต้องใช้เงินหลักแสนซื้อแต่เราไม่มีเราใส่หลักพันถูกไหมผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้แทนที่เราจะได้ 4% เขาก็จะหักค่าธรรมเนียมหน่อยออกไปสัก0 จุดกว่าๆเราก็ได้ประมาณ3กว่าแทน แบบนี้เป็นต้น แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราซื้อพันธบัตรหรือหุ้นกู้เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับเขาบอกว่าอะไรฮะ ต้องถือ3 ปีจ่ายดอกเบี้ยทุกปี แต่ถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาล่ะ ขายได้ไหมขายได้ครับเดินเข้าธนาคารก็ขายได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรหรือหุ้นกู้อะไรก็ขายได้หมด เพียงแต่การขายระหว่างทางเนี่ยมันจะมีผลเรื่องของดอกเบี้ย ถ้าดอกเบี้ยกำลังสูงขึ้นพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยราคาจะตกลง เหตุผลเพราะว่า ถ้าเราถือพันธบัตรอายุพันธบัตรดอกเบี้ย 3% ไว้นะครับ ถือไว้ 3% แล้วเราต้องรออีก3ปีถึงจะครบกำหนด เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเราจะเอาพันธบัตร 3% ไปเล่ขาย ถ้าดอกเบี้ยในท้องตลาดตอนนี้ 4% เขาก็จะบอกว่าผมมีเงินทำไมผมต้องเอามาซื้อพันธบัตรคุณที่ได้3ล่ะ ผมไปลงใหม่ผมได้4อ่ะ ดังนั้นวิธีการก็คือผมต้องซื้อรถจากคุณ หน้าตั๋วคุณซื้อด้วยเงิน 1,000 ดอกเบี้ย 3% ผมขอซื้อที่900แล้วผมจะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ 4% ตรงนี้ อาจจะเป็นความรู้ที่มันซับซ้อนหน่อยนะครับแต่ให้เอาคร่าวๆก็คือถ้าดอกเบี้ยตลาดกำลังเพิ่มพันธบัตรเราเป็นไงหรือหุ้นกู้เราจะราคาตกลง ตรงกันข้าม ถ้าพันธบัตรเราถือ 3% อยู่มีความจำเป็นต้องใช้เงินต้องขายก่อนกำหนดปรากฏว่าดอกเบี้ยในตลาดเหลือ2โอ้ทีนี้เรา OR เลยนะเรา OR เลยเราขายแพงขึ้นเลยนะเพราะว่าเงินใหม่อ่ะที่จะซื้อเนี่ยคุณไปซื้อหาในตลาดคุณจะได้ 2% แต่ผมมี 3% อยู่ สัญญาที่ 3% อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าหน้าตั๋วผม 1,000 คุณมาจ่ายผมบอกว่าขอซื้อพันธบัตร 3% เนี่ยที่ราคา 1,100 เท่ากับที่คุณซื้อมาตลก คุณต้องจ่าย 1,100 แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมง่ายเลย ซื้อปุ๊บอยากจะขายออกก็ขายได้เลยอ่ะมันง่ายกว่ากองทุนรวมก็คือใช้เงินน้อยกว่า สภาพคล่องก็ง่ายกว่านะครับ แต่พันธบัตรมันจะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆเยอะกว่าอย่างเช่น เรื่องของดอกเบี้ยที่ได้เต็มมาว่ากันไปนะครับเรื่องของ เอาเป็นตัวแทนในการเป็นหลักทรัพย์ในการวางต่างๆเนี่ยได้มากกว่านะครับเขาไม่ได้รับกองทุนเขาจะรับพันธบัตรรับหุ้นกู้นะฮะโอเค และอีกชื่อหนึ่งนะฮะกองทุนรวมตลาดเงินคืออะไร คือ ภาษาการเงินมันจะมีความซับซ้อนหน่อยกองทุนรวมตราสารหนี้คือรวมเงินพวกเราไปซื้อพันธบัตรและหุ้นกู้ กองทุนรวมตลาดเงินรวมเงินพวกเราไปซื้อพันธบัตรและหุ้นกู้เหมือนกัน แต่จะซื้อพันธบัตรและหุ้นกู้ที่ใกล้จะไถ่ถอนแล้วเหลือระยะเวลาไม่ถึงปีหนึ่ง เมื่อกี้พันธบัตรรัฐบาล3ปี ถ้ากองทุนไปซื้อพันธบัตร3ปีกองนี้เรียกกองตราสารหนี้ แต่ถ้าไอ้พันธบัตร3ปีเนี่ยผ่านปีที่1 2เหลืออีก1ปีจะต้องคืนเงินเราแล้ว กองทุนที่ไปซื้อไอ้ของเหลืออีก1ปีตัวนี้เรียกกอง ตลาดเงิน <laughs> นะครับ พูดง่ายๆมันคือกองตราสารหนี้ระยะสั้น กองทุนรวมตลาดเงินคือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้น สั้นยาววัดกันที่1ปีครับตามหลักบัญชี โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันคือหุ้นกู้ที่เหลือเวลาอีก1ปีก็จะไถ่ถอนได้เงินมาเต็ม มันคือพันธบัตรที่อีก1ปีจะไถ่ถอนได้เงินมาเต็มแล้วความหมายมันคืออะไร ในเมื่อเงินกำลังจะถูกได้รับคืนมา ยืมสั้นเสี่ยงน้อยกว่ายืมยาว กองทุนรวมตลาดเงินก็เสี่ยงน้อยกว่ากองทุนรวมตราสารหนี้ ผลตอบแทนที่ได้รับก็ต้องน้อยกว่ากองตราสารหนี้ โอเคไหมฮะหลักการประมาณนี้ นะครับ โอเค มันจะค่อยๆนะเดี๋ยวค่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมเราต้องรู้เรื่องตราสารหนี้เพราะว่าในพอร์ตกบข.พวกเรา มันมีตราสารหนี้อยู่ นะเพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่าเอานะ ถ้าเรามีเงินส่วนหนึ่งเราใส่เงินไป 100% ส่งไปกบข.ใช่ไหมฮะเขาบอกว่ามันลงตราสารหนี้ 60% ก็ให้รู้ว่าเราอยู่สินทรัพย์ปลอดภัยประมาณ 60% เดี๋ยวไหมถ้าหุ้นเนี่ยเขาเรียกสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ เราต้องรู้จักมันไว้หน่อยนะครับโอเค